ฝันว่าดื่มน้ำ ความหมาย ฝันว่าดื่มน้ำหรือดื่มเหล้า เป็นการดับกระหาย ทายว่าจะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือหนี้สินต่างๆจะเบาบางลง เพราะมีคนช่วยเหลือ และช่วงนี้หากคุณจะพูดอะไร ก็ให้ระวัง เพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ คุณจะมีงานเลี้ยงกับญาติมิตร แต่ต้องระวังความทุกข์ยากลำบากใจ ด้วยเหตุซึ่งเกิดจากบุคคล ซึ่งมีวัยอ่อนกว่า ด้านความรัก คนโสดยังคงปักหลักกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ ต้องอดทนรอต่อไป คุณมีแววจะได้คนอายุน้อยมาเป็นเพื่อนสนิท และอาจพัฒนาไปเป็นแฟนได้ในอนาคต คู่รักที่เลิกกันไปแล้ว จะกลับหวนคืนมาดีกัน แต่จะต้องรออีกนาน ถึงจะมีโอกาสรีเทิร์น ดวงการเงินการงาน คุณมีโอกาสรับเปลี่ยนงาน โยกย้ายสายงาน หรือได้รับอะไรที่แตกต่างจากเดิมที่เป็นอยู่ อีกประมาณสองเดือน การเงินของคุณจะมั่นคง และดีขึ้นกว่าเก่า การเงินมีรายรับดีมาก เป็นเดือนที่รู้สึกคล่องตัวเป็นพิเศษ เลขเสี่ยงโชค สองสอง สองเก้า สองหกเก้า สองสองเก้า สองศูนย์เก้า ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ